ขอเชิญสาธุชนรับฟังพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องเพื่อนแท้ โดยพระเทพคุณาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชร เพื่อนที่ดีมีคุณอนันต์ เมื่อคิดจะคบหาสมาคมเป็นเพื่อนกันแล้ว ต้องมีความจริงใจต่อกัน เบิกบานใจเมื่อได้ช่วยเหลือ รู้จักเวลาโอกาสที่จะพากันทำความดี คอยตักเตือนกันเมื่อยามพลาดพลั้ง เมื่อเป็นเพื่อนกันแล้ว ต้องตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของเพื่อนที่ดีด้วย เพื่อนช่วยเพื่อน พึ่งพากันได้ในยามยาก รับฟังปัญหาเรื่องเดือดร้อนใจ ด้วยความเข้าใจและเห็นใจอย่างแท้จริง โดยมีลักษณะที่เด่นๆคือ เมื่อเห็นเพื่อนตกอยู่ในความเรินเล่อเผลอสติ ช่วยตักเตือนให้มีสติ ป้องกันภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นแล้วจากความประมาทนั้นๆ ป้องกันทรัพย์สมบัติของเพื่อนผู้ประมาทแล้ว จากอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือความรู้เท่าไม่ถึงการ เมื่อมีภัยเป็นที่พึ่งพำนักได้ ช่วยระงับตามความสามารถที่จะช่วยได้ เมื่อจะต้องใช้เงินทองเพื่อระงับทุกข์ซึ่งเกิดขึ้น ช่วยออกทรัพย์ให้เกินกว่าที่ออกปาก เพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ คนที่สามารถร่วมสุขร่วมทุกข์กับเพื่อนได้ในที่ทุกสถานและทุกโอกาส โดยมีลักษณะที่เด่นคือ บอกความลับของตนแก่เพื่อน แสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจ โดยไม่ได้กลัวว่าเพื่อนจะนำความลับของตนไปเปิดเผย ปิดความลับของเพื่อนไม่ให้แพร่งพราย แสดงความรักความห่วงใยดุจเดียวกัน ไม่ละทิ้งในยามวิบัติ หรือความทุกข์ แม้ชีวิตสามารถสละแทนได้ และพึ่งได้ยามเจ็บป่วย ข้าวยากหมากแพง ต้องโทษ ปลงศพเป็นต้น เพื่อนแนะประโยชน์ เพื่อนที่เป็นบัณฑิต มีสติปัญญารอบรู้ในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ มีความสามารถชักชวนแนะนำกันทำความดี ซึ่งเมื่อเพื่อน คบหาสมาคมด้วย นำแต่ความสุขความเจริญมาให้ เหมือนสมาคมกับหมู่ญาติอันเป็นที่รักกัน มีลักษณะเด่นที่เป็นประโยชน์ คือห้ามไม่ให้ทำความชั่ว เมื่อรู้ว่าเพื่อนกำลังจะทำชั่วเสียหาย คอยห้ามปรามไว้ แนะนำให้ตั้งอยู่ในความดี สนับสนุนให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดี ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง เมื่อได้ฟังเรื่องที่ดี มีประโยชน์ นำมาเล่าให้เพื่อน เพื่อประดับความรู้และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ถ้าเป็นเรื่องไม่ดี จะนำมาเล่าเป็นตัวอย่างที่ควรงดเว้น บอกทางสวรรค์ให้ คอยแนะนำให้เพื่อนประกอบคุณความดี เพื่อนรัก มีความเอ็นดูรักเพื่อนอย่างจริงใจ โดยมีลักษณะเด่นที่เป็นประโยชน์ คือเพื่อนทุกข์พลอยทุกข์ด้วย เพื่อนสุขพลอยสุขด้วย เพื่อนถูกตำหนิติเตียนพลอยถูกตำหนิติเตียนด้วย พยายามปลอบใจและหาวิธีกำจัดความทุกข์นั้นอย่างเต็มความสามารถ ยินดีกับเพื่อนด้วยความจริงใจ ประหนึ่งว่าความสุขนั้นเป็นของที่ตนได้รับเอง ในสิ่งที่ไม่จริงช่วยชี้แจงป้องกัน ยกย่องเพื่อน รับรองคนที่พูดสรรเสริญเพื่อน เมื่อมีคนอื่นๆยกย่องสรรเสริญเพื่อน ซึ่งมีคุณงามความดี ควรค่าแก่การยกย่องสรรเสริญ ต่อหน้าตนที่อยู่ในที่นั้นด้วย สนับสนุนทันทีว่าเป็นเช่นนั้นจริง เป็นการหนุนส่งให้เพื่อนมีความดีและเด่นขึ้น จะได้เป็นกำลังใจให้เพื่อนได้ประกอบคุณงามความดียิ่งขึ้นต่อไป ขออนุโมทนาในบุญกุศลเจตนาสัมมาปฏิบัติ ของสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ขอยุติการบรรยายธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้